พ่อกับแม่ไม่ดูแลเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่ให้อยู่ในบ้านแล้วไม่สนใจนะเอามาทิ้งที่วัดเลยคุณผู้ชมทิ้งอย่างกับหมากับแมวข้างทางอะค่ะเห็นภาพเลยว่าพ่อเนี่ยพาลูกขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาที่วัดชมนิมิตรอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการขับเข้ามาเกือบสุดทางอะค่ะซึ่งตรงนี้ ถัดไปทางขวามือจะเป็นห้องน้ำของวัด หลังจากนั้นพ่อก็ลงมาก่อน แล้วน้องอนุบาลสองวัยห้าขวบก็ลงมาตามพ่อ แล้วพ่อก็พาเข้าห้องน้ำไป แต่พอพ่อพาเข้าห้องน้ำไปแล้วจังหวะที่เดินออกมาแล้วกลับมาที่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ พ่อเดินกลับมาที่รถมอเตอร์ไซค์คนเดียวโดยปล่อยน้องไว้ตรงห้องน้ำแล้วก็เอาถุงใส่เสื้อผ้าค่ะทิ้งไว้กับเด็กด้วยบอกกับเด็กว่ารอตรงนี้เดี๋ยวกลับมารับเด็กก็ไม่รู้ก็ยืนรออยู่อย่างนั้นสุดท้ายผู้เป็นพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากวัดแล้วหายไปเลยค่ะแล้วน้องอยู่ในวัดหลายชั่วโมงอยู่จนหิวสักพักหนึ่งอะค่ะน้องอะเหมือนเดินไปหาชาวบ้านชาวบ้านเขาก็เลยสอบถามแล้วก็เห็นว่าเด็กไม่ได้ทานอะไรเขาสงสารก็เลยไปหาซื้อก๋วยเตี๋ยวเอามานั่งป้อนเด็กแล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องพวกเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมเจ้าหน้าที่เทศบาลน่ะมาพูดคุยหน่อยคือชาวบ้านเห็นใจอ่ะเด็กหิวโซห้าขวบอ่ะแล้วเด็กไม่ดื้อนะคะถามเนี่ยพูดคุยตอบได้สื่อสารได้นั่งทานก๋วยเตี๋ยวปกติเลยชาวบ้านบอกว่าคือเด็กอะหิวน้องบอกหิวน้ำก็เลยถามว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียวน้องบอกพ่อให้รอเดี๋ยวพ่อจะมารับชาวบ้านเลยหาก๋วยเตี๋ยวให้ทานค่ะแต่สังเกตดูตามร่างกายนะน้องมีแผลคล้ายๆกับโดนตีโดนหยิกอะเป็นแผลที่ขาประมาณเจ็ดแผลแปดแผลตรงหูก็มีรอยคล้ายกับโดนหยิกเบ้าตาเขียวปากก็แตกสักพักหนึ่งพอประสานข้อมูลเนี่ยน้องคุยรู้เรื่องนะ
ครับ
บอกชื่อตัวเองได้บอกว่าเรียนอยู่ที่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนอะไรก็เลยประสานหาครูจนกระทั่งประสานจนไปเจอแม่แม่ของเด็กมาที่วัดนะคะชาวบ้านก็ต่อว่าใหญ่เลยเอ้าทำไมทิ้งลูกแบบนี้แม่บอกว่าที่หนูเอาลูกมาทิ้งแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเด็กดื้อ ไม่ยอมกินข้าวชอบเอาข้าวไปทิ้ง แล้วชาวบ้านก็บอกหูกว่าเด็กมันไม่รู้เรื่องมันเดินเอาข้าวไปทิ้งก็ตามไปป้อนมันหน่อยก็ได้
ดูแล้วต้องเอามาทิ้งวัดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ทีนี้ชาวบ้านนะบอกว่าแต่พอไปดูกล้องวงจรปิดอะคนเอาเด็กมาทิ้งเป็นผู้ชายนะแต่คาดการว่าเธออาจจะต้องการปกป้องสามีใหม่อะค่ะเลยอ้างมาว่าตัวเองเอามาทิ้งเองคุณณัฐภาควังจังหวัดผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีลงพื้นที่จนกระทั่งไปเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะคุณผู้ชมคนที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยคือคุณกังสดาลเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กคุณกังสดาลบอกว่าคือชาวบ้านเนี่ยเขาเข้ามาช่วยก่อนตอนแรกสงสารก็เอาก๋วยเตี๋ยวเอาน้ำเอาอะไรมาให้จากการพูดคุยกับเด็ก
อืม
เด็กพูดคุยรู้เรื่องไม่ได้มีปัญหาทางสมองหรือว่าพัฒนาการอะไรค่ะสอบถามว่าเรียนอยู่ชั้นอะไรเด็กตอบคำถามได้หมดเลยนะชื่อเล่นตัวเองตอบได้ชื่อพ่อแม่ก็ตอบได้ทีนี้ก็เลยประสานไปยังหน่วยงานพัฒนาสังคมกับเทศบาลเนี่ยเข้ามาพูดคุยจนกระทั่งตามแม่เด็กเจอแม่เด็กมาที่วัดแม่บอกอยากจะดัดนิสัยลูกเพราะว่าดื้อสนเอาอาหารให้กินก็เอาอาหารไปทิ้งสุดท้ายเลยเอามาปล่อยวัดเพื่อให้ลูกรอหลายชั่วโมงแล้วหิวลูกจะได้เข้าใจว่านี่ไง ถ้าเราไม่ทานอาหารเราเอาอาหารไปทิ้งเราจะหิวแต่คุณผู้ชมลองนึกภาพนะ
หิว ครับ
อืม
ห้าขวบอนุบาลสองอาจจะไม่เข้าใจความซับซ้อนลักษณะนี้คุณครูยังบอกเลยว่าในฐานะที่เป็นครูเลี้ยงเด็กเล็กๆน่ะ
ครับ
ครูบอกว่าเด็กวัยสองขวบถึงหกขวบเนี่ยติดเล่น
อืม
แล้วเริ่มรู้แล้วว่าอาหารไหนรสชาติอะไรเขาจะเลือกอาหารที่เขาอยากทานเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนเมนูอาหารบ่อยๆหรือถ้าเขาไม่กินข้าวเนี่ยให้กินนมเด็กก็จะมีนมอยู่ในท้องจะอิ่มได้ระยะหนึ่งแต่การเอาเด็กมาทิ้งมันก็ไม่ถูกต้องแต่ล่าสุดแม่เด็กรับเด็กกลับไปแล้วนะคะแต่เจ้าหน้าที่พมเนี่ยทำทำข้อกำหนดไว้เลยว่าห้ามตีลูกห้ามเอาลูกมาทิ้งอีกแล้วพมจะเข้าไปตรวจสอบความเป็นอยู่เป็นระยะระยะด้วยฟังคุณครูค่ะ
ก่อนที่นั่นอ่ะคือแม่เขาเข้ามาพอดี เข้ามาพอดีแม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้มีความต้องการทิ้งเด็กคือจะมีการเออฝึกคือแบบว่ามาให้น้องดัดนิสัยใช่ครับบอกว่าน้องดื้อมากน้องไม่ยอมทานข้าวทิ้งข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยจะมาดัดนิสัยไว้ตรงนี้เออทางของเราเนี่ยคือมันมีมาตรการในการที่บวกกับอนามัยเขาก็จะมีบอกว่าเด็กช่วงเนี้ยจะเป็นการเบื่อข้าวไม่กินข้าวส่วนใหญ่คือนมกล่องสองกล่องเนี่ยบางทีน้องอยู่ได้ถ้าไม่กินข้าวเราก็คือจะมีการกินนมแทนใช่ถ้าไม่กินข้าวคือยิ่งบังคับเขาก็จะไม่กินตอนแรกก็กังวลค่ะตอนแรกก็กังวลแต่พอได้สอบถามจากหลายๆที่หรือว่าอะไรเขาบอกว่าตอนนี้หน่วยงานเข้าดูแลทุกวันค่ะ
แม่บอกว่าลูกเอาข้าวไปทิ้งอยากดัดนิสัยปล่อยให้หิวสุดท้ายคนที่บรรเทาความหิวให้เด็กกลายเป็นชาวบ้านแถววัดนะคะ
อืม
หาก๋วยเตี๋ยวหาอะไรมาป้อนให้ทานชาวบ้านบอกว่าตอนที่แม่เนี่ยมาแสดงตัวแล้วจะรับลูกกลับไปนี่แม่นะ
อืม
เด็กไม่ได้แสดงความดีใจเลยค่ะที่แม่ตัวเองตามมาเจอและจะรับกลับ
ไม่อยากจะกลับ เงี้ยเหรอ?
อืมก็ยังสนใจก๋วยเตี๋ยวที่ชาวบ้านเขาป้อนให้อยู่
ครับ
คือเด็กอาจจะเล็กมากโดยที่ไม่รู้นะคะว่าเฮ้ยตอนนั้นเขาห่วงเล่นเขาอาจจะไม่ได้อยากทานอันนี้แต่ว่าอาจจะสื่อสารกับที่บ้านไม่ได้
ครับ
อืม
ครูยังบอกเลยว่าเปลี่ยนเมนูอาหารบ่อยๆหลีกเลี่ยงอาหารที่มันจำเจเพราะเด็กวัยนี้เขารู้รสชาติแล้ว
ครับ อืม
รสชาติไหนเป็นอะไรเขาเริ่มเลือกกินอยากกินแล้วก็ติดเล่นแค่นั้นเอง
คงไม่มีใครเอาเด็กไปปล่อยที่วัด เอาลูกไปปล่อยที่วัดแบบเนี้ย แทนที่จะเป็นการเรียนรู้ แต่น่าจะเป็นปมในใจไปตลอดก็เป็นได้นะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ